วันนี้ก็ชิวๆนะครับ สบายๆ พอดีว่าก็มีกล่อง พัสดุกล่องนะครับ ส่งมาที่บ้าน ซึ่งก็ เป็นเซตหนังสือนั่นแหละครับ ที่ผมพรีออเดอร์ไว้ประมาณ สอง เดือนแล้วแหละ ทีนี้ทางสำนักพิมพ์ก็เพิ่งจะส่งมานะครับ ก็เป็นเรื่องที่ เด็กยุค เก้าสิบ นะครับ รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ก็ คือเรื่องมีดที่ สิบสาม นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวที่ผมพรีออเดอร์มานะครับ ก็จะเป็น แบบพิมพ์ใหม่ทั้งหมดนะครับ จะเป็นสำหรับนักสะสมนั่นแหละครับ เป็นปกแข็งนะครับ โดยฉบับเก่าที่เคยตีพิมพ์นะครับ ก็จะเป็นของสำนักพิมพ์เนชั่นนะครับ ก็จะพิมพ์ไปถึงประมาณช่วง ภาคที่สี่นะครับ เล่มสิบแปด แล้วเขาก็หยุดพิมพ์นะครับ ทาง ผู้แต่งนะครับ ทางผู้แต่งเขาก็เลยออกมาพิมพ์เอง พิมพ์ขายเองนะครับ โดยของแถมในกล่องก็จะมีเป็น ตุ๊กตานะครับ ไม่เชิงตุ๊กตาก็จะเป็นคล้ายๆ figure นะครับ เราสามารถเอาชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมาประกอบเป็น ตัวโมเดลได้นะครับ แต่ว่าผมยังได้ไม่ครบนะครับ ก็เดี๋ยวไงถ้าได้ครบแล้วจะลองประกอบให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ผมสั่งล่าสุดนี้ก็จะเป็นภาคที่สี่นะครับ ตอนนี้ออกมาทั้งหมดอะรวมเล่มเนี่ย ภาคสี่จะมี สี่จุดหนึ่ง ถึง สี่จุดห้า นะครับ แต่ว่าวันนี้ที่เขาเอามาส่งเนี่ยก็จะเป็น สี่จุดสอง ถึง สี่จุดห้า อ่า ทาง สี่จุดหนึ่ง ก็ยังรอตีพิมพ์อยู่นะครับ เดี๋ยวลองมาดูรูปเล่มภายในกันดูครับ ว่าจะทำออกมาได้ยอดเยี่ยม เหมือนภาค สอง ภาคสาม ที่ผมพรีมาไว้เรียบร้อยแล้วหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ก็อันนี้จะเป็น สี่จุดสอง นะครับ ดูลักษณะงานค่อนข้างเนี้ยบเลยนะครับ ปกแข็งกระดาษดีนะครับ ไม่ใช่กระดาษพรูฟนะครับ แต่ก็จะไม่ถึงขั้นกรีนลีดนะครับ ก็ อาจจะเหลืองได้บ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าผ่านระยะเวลาไปสักระยะหนึ่งนะครับ แต่เขา confirm มาว่ากระดาษของดีแน่นอนเก็บได้นานนะครับ เล่มต่อมาก็จะเป็น สี่จุดสาม นะครับ หน้าปกสวยมากนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักกับเรื่องมีดที่ สิบสาม นะครับ ผมอยากแนะนำจริงๆนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น มังงะของคนไทยนะครับ อ่า ผู้แต่งเนี่ยชื่อพี่นพนะครับ จะเป็นคนแต่งเองวาดเองแล้วก็ทำรูปเล่มจัดจำหน่ายเองด้วยนะครับ เรื่องราวเข้มข้นมากๆนะครับ ตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วแหละ โดยที่สองเล่มสุดท้ายก็จะเป็น สี่จุดสี่ แล้วก็ สี่จุดห้า นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปขาด สี่จุดหนึ่ง ก็จะครบเซตของภาคสี่นะครับ งานอาร์ตค่อนข้างสวยมากๆนะครับ ลายเส้นนี่ถือว่าจัดเต็มนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่ามาครบเซตแล้วเนี่ย ผมจะทำรีวิวแบบจัดเต็มสำหรับเรื่องนี้ เรื่องเดียวเนี่ย อีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ยังไงเราลองเอาไอ้เจ้าสี่เล่มเนี่ยนะครับ ขึ้นไปรวมกับเพื่อนมันดีกว่านะครับ บนชั้นหนังสือนะครับ ลองดูครับว่ามันจะออกมาประมาณไหนครับเริ่มจากเอาภาคสองภาคเก่าๆเรียงซ้อนกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นการจัดวางแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวยังไงรอมาครบแล้วค่อยจัดอีกทีน่าจะลงตัวมากกว่า อันนี้ก็ใส่ๆไปก่อนนะครับ รอเพื่อนๆมันให้ครบก่อนสำหรับใครที่อยากลองซื้ออ่านนะครับ ตอนนี้ก็ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เพจมีดที่สิบสามนั่นเองครับ ภาษาไทยเลยนะครับ ลองเสิร์ชใน Facebook ดูนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ภาคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเลยนะครับ ครบเลย แต่ว่าอาจจะต้องรอบางรุ่นอาจจะต้องรอสักนิดหนึ่งนะครับฉากต่อสู้ในเรื่องนี้นี่ค่อนข้างจัดเต็มนะครับ เลือดเนื้ออวัยวะภายในนี่ขาดกระจุยเต็มที่นะครับ ลายเส้นคมโหดมากครับ น้องๆเบอร์เซิร์กเลยนะครับสำหรับพิมพ์เก่านี่ตลาดมือสองในกลุ่ม Facebook นี่ยังพอหาได้อยู่นะครับ สำหรับใครที่อยากซื้อมาทดลองอ่านเฉยๆเนี่ย ลองดูเป็นทางนั้นได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบก็ลองทักเข้าไปที่เพจดูครับ สั่งซื้อได้เลย ขอบคุณครับ